มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งพวกเขาต้องการสร้างบ้านของตัวเองเพื่อป้องกันหมาป่าที่ชอบมารุกรานลูกหมูแต่ละตัวมีวิธีการสร้างบ้านที่แตกต่างกันออกไปตามความเชื่อของตนเอง ลูกหมูตัวแรกตัดสินใจสร้างบ้าน จากฟางเพราะ
I want you to know that you've got this.
คิดว่าง่ายและใช้เวลาน้อยเขาหวังว่าบ้านฟางจะ สามารถป้องกันหมาป่าได้แม้จะ
Don't let nobody tell you any different.
รู้ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก
This is your world
ข้อดีของบ้านฟางคือมัน สร้างง่ายมากเพียงใช้
and this is your life, so just live it.
เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ สามารถสร้างเสร็จได้แล้วลูกหมูตัวแรกจึงสามารถใช้เวลาอื่นๆไปทำกิจกรรมสนุกสนานตามใจชอบ
You deserve to be happy like everyone else.
ลูกหมูตัวที่สองเลือกสร้างบ้านจาก ไม้เพราะคิดว่ามันแข็งแรงกว่าฟางบ้าน
But you gotta tell yourself you've got this.
ไม้มีโครงสร้างที่มั่นคงกว่าและสามารถทน ลม แรงได้ดีกว่า
I want you to know that you've got this.
แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะทนทานต่อการ โจมตีของหมาป่า
No, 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 you've got this.
ข้อดีของบ้านไม้ คือมันมีความ
Yeah, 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 you've got this.
แข็งแรง มากกว่าบ้านฟางลูกหมูตัวที่สองรู้สึกมั่นใจว่าบ้านไม้จะ สามารถป้องกันตัวเองจากหมาป่าได้ในระดับ
You've got this.
หนึ่งแม้การสร้างบ้าน
This ain't the end of your world.
ไม้จะใช้เวลานานกว่าและต้องใช้ความพยายามมากกว่า
'Cause you've got this.
ลูกหมูตัวที่สามตัดสินใจสร้างบ้านจากอิฐมันเชื่อ
To every boy and girl,
ว่าบ้านที่สร้างจากวัสดุที่แข็งแรงจะ สามารถป้องกันหมาป่าได้ลูกหมูตัวนี้ทำงานอย่างขยันขันแข็งทุกก้อนอิฐถู
I want you to know that hate gon' hate, but you just got to shine.
กวางอย่างประณีต และมั่นคง เมื่อบ้านอิฐสร้างเสร็จลูกหมูตัวที่สามรู้สึกภูมิใจในความ พยายามของตนเองบ้าน
This your life and you've got this.
อิฐดูแข็งแรงและมั่นคงกว่าเพื่อนๆของมัน
I want you to know that you've got this.
บ้านนี้จะเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยในยามที่หมาป่า มา
Yeah, yeah, you've got this.
หมาป่าเข้ามาในหมู่บ้านลูก หมูสามตัวเริ่มต้นการทดสอบความแข็งแรงของบ้านมันมองเห็นบ้านฟางของลูกหมูตัวแรกและคิดว่าเป็นเป้าหมายที่ง่ายหมาป่าหายใจลึกและเริ่มพัดแรงลม
Oh, no, no, you've got this. You got this. You've got this.
แรงลมพัดบ้านฟางของลูกหมูตัวแรกพังทลายอย่างรวดเร็วลูกหมูตัวแรกต้องหนีออกจากบ้านฟางที่พังไปแล้ว
You've got this. You've got this.
มันวิ่งไปหาบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองเพื่อขอความช่วยเหลือและที่พักพิง
You've got this. Everything's gonna be all right.
ลูกหมูตัวแรกและตัวที่สองรวมตัวกันในบ้านไม้หมาป่าไม่ยอมแพ้มันพยายามพัดบ้านไม้อย่างแรงแรงลมทำให้บ้าน ไม้สั่นสะเทือนและในที่สุดก็พังทลายลูกหมู
'Cause you've got this.
สองตัวต้องหนีอีกครั้ง
I want you to know that you've got this.
หมาป่าเข้ามาใกล้บ้านไม้ของลูก
Look in the mirror, you've got this.
หมูตัวที่สองและพยายามพังบ้านด้วย แรงลมแรงมันพ่นลมหายใจแรงจนบ้านไม้เริ่มโยกและพังทลายลงในที่สุดลูกหมูทั้งสองต้องหนีเอาตัวรอดอย่างรวดเร็ว
I can't say it no clearer. You've got this. You can do it, you've got this.
ลูกหมูตัว แรกและตัวที่สองรีบวิ่งไปยังบ้านอิฐของ ลูกหมูตัวที่สามเมื่อพวกเขามาถึงพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นลูกหมู
Just ain't you, 'cause you've got this.
ทั้งสามตัวรวมตัวกันในบ้านอิฐ
You've got this. Know that you've got this.
หมาป่าไม่ยอมแพ้มันพยายามพังบ้านอิฐด้วยแรงลมแรงที่พ่นออกมาแต่บ้านอิฐไม่สั่นไหวหรือพังทลายหมาป่ารู้สึกท้อแท้และยอมแพ้ไปในที่สุดลูกหมูทั้งสามตัวปลอดภัย ลูกหมูตัวแรกได้เรียนรู้ว่าการเลือกวัสดุที่ง่ายและเร็วอาจไม่ปลอดภัยการขาดความขยันในการทำงานทำให้บ้านฟางของมันพังทลายได้ง่ายเมื่อเจอแรงลมจากหมาป่า ลูกหมูตัวที่สองได้เรียนรู้ว่าความพยายาม ในการสร้างบ้าน
I want you to know that you've got this.
ไม้เป็นก้าวที่ดีแต่ยังไม่เพียงพอบ้านไม้ยังคงพังเมื่อเผชิญกับแรง
Don't let nobody tell you any different.
ลมจากหมาป่า ความทนทานและการขยันยังต้องมากขึ้น
This is your world
ลูกหมูตัวที่สองแม้จะพยายามสร้างบ้านจากไม้ซึ่ง
and this is your life, so just live it.
แข็งแรงกว่าฟางแต่ยังไม่ทนทานพอที่จะต้านทานแรงลมจากหมาป่าได้ความ
You deserve to be happy like everyone else.
พยายามของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าเพียงแค่พยายามอาจยังไม่เพียงพอ
But you gotta tell yourself you've got this.
วัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน สะท้อนถึงความขยันและการทำงานของลูกหมูทั้ง 3 ตัวบ้านฟาง
I want you to know that you've got this.
บ้านไม้และบ้านอิฐแสดงถึงระดับความตั้งใจและ ความพยายาม
No, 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 you've got this.
ที่ต่างกันใน การสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเอง
Yeah, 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 you've got this.
การทำงานอย่างตั้งใจและมุ่งมั่นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คุ้ม ค่าและปลอดภัยบ้านอิฐเป็นตัวอย่างของ
You've got this.
การทำงานที่ทำให้ลูก
And this ain't the end of your world.
หมูทั้ง 3ตัวปลอดภัยจากหมาป่าและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมี ความสุข
'Cause you've got this.
การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งสำคัญในการ
To every boy and girl,
ป้องกันอันตรายการสร้างบ้านที่แข็งแรงและ ทนทานจากอิฐไม่ใช่แค่การสร้างที่พักพิงแต่ยังเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อเผชิญกับ
I want you to know that hate gon' hate, but you just got to shine.
สิ่งที่คาดไม่ ถึงในอนาคต สรุปบทเรียนจากเรื่องนี้คือความขยันและการทำงานอย่างตั้งใจ เป็นสิ่งที่ต้องยึดถือการ
This your life and you've got this.
พยายามและการเตรียมพร้อมจะทำให้เรา ปลอดภัย และสามารถ
I want you to know that you've got this.
เผชิญกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมั่นคงและมั่นใจ
Yeah, yeah, you've got this.
เรื่องราวของลูกหมูสามตัว สอนให้เราเห็นถึงความ
Oh, no, no, you've got this.
สำคัญของความขยันและการทำงานอย่างตั้งใจบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัย ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่โชคชะตาแต่เกิดจากความมุ่งมั่นและการเตรียม
You've got this.
พร้อมอย่างดี
You've got this.
เราควรนำบทเรียนนี้ มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันการขยันและตั้งใจทำงานจะ
You've got this.
นำพาเราสู่ผลลัพธ์ที่ดีและความ
You've got this.
ปลอดภัยในชีวิตขอเชิญทุกคนปฏิบัติตามบทเรียนนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและแข็ง
You've got this. You.
แรง
Everything's gonna be all.